สวัสดีค่ะ MITSUBISHI LANCER นะคะ คันนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ ช่วงล่างดีค่ะ สมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ สีสันรอบคันเดิมๆนะคะทุกท่าน สะอาดสวยทั้งภายนอกภายในนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม และไม่มีพลิกคว่ำนะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ท่านใดสนใจกำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่ สามารถติดต่อดูรถได้ที่หลังโรงพยาบาลเปาโลศรีนครินทร์ค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะทุกท่าน แอดมินเพียงมาแนะนำนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของและไม่ใช่นายหน้านะคะ ถูกใจยังไงสามารถคุยกันและนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำนะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ